อืมสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Slap the fly นั่นเอง วันนี้เนี่ยเราจะมาตบแมลงวันกันค่ะ
โอ้ยดูสิแมลงวันที่นี่ทำไมรูปร่างมันแปลกจัง
อันดับแรกเราจะต้องใช้นี่อุปกรณ์คู่ใจของเรานั่นก็คือไม้ถูพื้น
มา
แรกเลยนะ
โอ้โหพี่กิตพี่กิตทำอะไรทำอะไรทำอะไรผมมันอยู่ข้างในนั้น มา
อืมเพื่อน นี่นายกำลังทำอะไรอยู่นะอ๋อฉันกำลังเออขายเบอร์เกอร์อยู่ แต่ร้านนี้มันไม่มีคนนะเพื่อน
เอ้ยมีมีที่กำจัดแมลงนี่วางกับดักไว้ก่อนเลยเฮ้ยเข้าไปหลบในห้องน้ำเข้าไปหลบในห้องน้ำเข้าไปหลบในห้องน้ำ ออกมา ตายแล้วตอนนี้เหลืออีกคนนึงอ่ะ
เดี๋ยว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 เก็บไม่ได้ได้แล้วเพื่อน
เฮ้ยอะไรวะ
ไปแล้วเพื่อนขามันเพื่อนย่างมันย่างมันเอาแมลงมาทำเป็นกุ้งกรอบ
อยู่ข้างนอกบ้านกินเป็นปลาอยู่
อ้าวพี่ไม้ชนะเฉย
เรากลายเป็น
ฉกเลยวะ
ผึ้ง เงียบสวัสดีครับเพื่อน สวัสดีครับ ผม
วืด
เฮ้ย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 
อืดต่อยต่อย ต่อยต่อยด้วยตูด
มานี่ ต่อยด้วยตูดต่อยด้วยตูด
วืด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 
อุ้ยคนต่อยด้วยตูด โอ้ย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 เอ้ยเคี้ยวเพื่อนยากเอ้ยฉันตายแล้ว เคี้ยวเพื่อนยากช่วยด้วยเคี้ยวเคี้ยวมาหาพี่หน่อยพี่ตายแล้ว
เฮ้ยเคียวยิงสไปเดอร์แมน
เงียบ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 โอ้ อาม่าครับอุ้ยอาม่ามีกลิ่นที่เฉพาะตัวมากเลยนะครับ
อาม่านี่ใส่ชุด ใส่ชุดโป๊มาก
ไปดีกว่าวิชาเรียนของเราหมดแล้ว
เฮ้ยดูใต้ ใต้กระโปรงอาม่าน่ากลัวมาก โอ๊ย
โดนตบโดน
โอ๊ยโอ๊ย อือฮือ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ากล้ากับอาม่า
สวัสดีครับผมคือบริษัทกำจัดแมลง
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
What the fuck
เฮ้ย อันนี้มันคืออะไรอ่ะโอ้โหแมลงติดอยู่ในนี้อันนี้คือสวรรค์แห่งแมลงเราจะจับแมลงทุกตัวไว้ในนี้
เฮ้ยเราต้องใช้อันนี้หรือเปล่าอันนี้คืออะไรอ่ะ
ลูกตุ้มลูกตุ้ม ปัง อาจารย์ โอ้โห นักวิทยาศาสตร์ได้คิดค้น การกำจัดแมลงเพิ่มขึ้นนี่ นี่นะ
หลบตัวอื่นกูหลบ
นี่นะ ลูกบอลจะหมดแล้วลูกบอลจะหมดแล้ว
ยื้อชีวิต
ออกไป โอ้โหและแล้วยุงก็กลายเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออก
โอ้โหแมงมุมมาแล้ว คือแมงมุมเราสามารถไต่ได้นะ เฮ้ยนี่แน่นี่แน่
นี่นะแมงมุมปล่อยใยปล่อยใยว้าย
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมวืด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 หลบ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 ก่อนหลบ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 ก่อน หลบก่อน
I believe I can fly. I believe I
นี่ผมผมโหให้โยโหให้โย วู้ฮู้ นี่มันแมงมุมหรือทาซานเนี่ย
ตอนนี้น้องเคียวโดนลุม Mayday Mayday ตอนนี้มีมนุษย์กำลังโดนลุมหนึ่งคนพวกเราต้องช่วยกันไปลงไปดีกว่า เคียวดูนี่เคียวดูนี่พี่จะทำอะไรให้ดู ปืดไม่ได้แอมฉันหรอก
เคียว
เคียวเห็นพี่เปล่า
มีขาแหลมออกมานิดนึง เฮ้ย พี่กิตพี่กิตเราอยู่ตรงนี้แหละพี่กิต
ที่นี่คือที่ที่ปลอดภัยแหล่งรวมกุ้งก้ามกราม
ตอนที่เคียวเคียวกับพี่ไม้กำลังต่อสู้กัน เฮ้ยมีปืนมีปืนพี่กิตพี่กิตพี่กิต พี่กิตพี่กิตทำไงดีพี่กิต อุ้ยเคียว เคียวมันคลั่ง
บ้านหลังนี้คือบ้านที่มีอาม่าขาระเบิดอยู่ไหนดูสิอาม่าอยู่ที่ไหนจึ๊บ อาม่าอยู่ไหน
โดนอุ้ม
โอ้นั่นไงอาม่าเล่นกล้ามมาด้วยดูกล้ามอาม่าเป็นมัดๆเลยเริ่มการบิน โอ้โหอันนี้คือห้องสมุดนี่นะ
โอ้โหหนูไม่หลอนตัด
หนูกัด
หนูหนูก็กัดได้เหรอ นี่มันคืออะไรเนี่ยมหกรรมมหกรรมไล่หนูแห่งชาติพี่ไม้ใช้อุปกรณ์ดิ
หนู
อาม่าก้าวร้าวอ่ะ
ยากแค่หายแล้วบอกเลย
ขอไปดมไปดมตูดอาม่าหน่อยอือหืออาม่าตูดเหม็นนะครับ
พี่นี่เป็นอะไรอ่ะเดี๋ยววนไปวนมา ลุมกัดอาม่างามงามแมลงวันลุมกัดอะไรไม่รู้ตอมตอมให้อาม่ารู้สึกคัน โอ้โหอาม่าอาม่าใช้ไม้ถูพื้น อาม่า
อาม่าบ้าคลั่งอาม่า
โอ้โหอาม่าอยู่ในโหมด berserk อาม่าอย่าเผาห้องสมุดดิอาม่า อาม่ากำลังจะเผาห้องสมุดโอ้โห
ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่า
ใครวะ
แมลงวันตัวผู้จะเป็นแมลงวันที่ขยายพันธุ์ได้เร็วที่สุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยตรงนี้มีรูหนูด้วยฮะ เฮ้ เพื่อนเพื่อนฉันมาแล้ว
ฉันมาแล้ววูดวูดไปแล้ววูด
ขออยู่ด้วยนะ
อยู่ในนม
นมอะไรวะนมอะไรวะ
อย่าอย่าโอ้โหยโอ้โหย
คือบอกว่าบ้านแม่งใหญ่จัง
อย่าอย่า วืดวืดวืดเข้าไปในรูหนูเข้าไปในรูหนู เข้าไปในรูหนู เข้าไปในรูหนู
ทำอะไรกันเหรอเจ้ามนุษย์
Surprise, motherfucker.
เจนนี่ใครเนี่ย
บริษัทกำจัดปลวกมาแล้ว
มา เออสวัสดีค่ะคือว่าฉันอยากจะให้กำจัดเออพวกแมลงในนี้หน่อยนะคะ
เราว่ามึงอยู่ไหนป้า
ได้ครับผมจะกำจัดให้ครับและผมจะกำจัดคุณด้วยนี่ฉีดมันตัวคุณเหม็นเหลือเกินฉีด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 เป้าด้วย แย่ตูดมันเคี้ยวแย่ตูดมัน
เห็นเห็นเคี้ยวแย่ตูดมัน ความรู้สึกของเจ๊
เจ๊รู้สึกสนุกอุ้ยหนูกัด
จำนบจำนบ
อุ้ยหนูกัด อุ้ยหนูกัดหนูกัด
หาก่อนไอ้ตัวคุณ
ฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้โห หนูไม่ตบ
หนูกัดอีกแล้วนี่นะนี่นะฉีดดูฉีดดูฉีดดูโอ้โห วันนรกจะมาเยือนแล้วเนี่ยวันนรกนี่นะนี่นะนี่นะ
ไอ้หนูอยู่ไหน
ไอ้หนูมานี่ไอ้หนู
ไอ้หนูอยู่ไหน
ไอ้หนูนี่ได้แล้ว เรียบร้อยกำจัดหนูด้วยฟ็อกซี่
โอ้
อาม่าสามคน
วันนี้เรามาร้านฟาสต์ฟู้ดกัน นี่แม่หนูขอเบอร์เกอร์ที่ยายกินได้หน่อยแบบฟันไม่หักอะมีไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่น่าจะมีนะคะ
เบอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
จะโดนแล้ววะจะโดนแล้ววะ
อืมต้องใช้อุปกรณ์เสริมอันนี้ซื้อมาจากทีวีไดเรก
เคียวมันใช้ไม้ไม้อ่อนไม่ได้มันต้องใช้ไม้แข็ง เคียวมาออกมาออกมาออกมาเฮ้ย
เฮ้ยโดนสองแล้วเว้ย
ดักดักอยู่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 
โอ้โหหนู <laughs> ดูสภาพหนูตายแป๊บกลับไปเป็นวัณโรคซะก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเราสี่คนเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะคะแล้วก็กด Subscribe ให้พี่ไม้พี่กิตน้องเคียวด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย
มัน Slap the fly ตรงไหนวะ
อืมน้ำชานี่อร่อยจังอร่อยเหมือนขี้เลย